แถวนี้ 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 เดินนั่นแหละโล่งๆ
เอาสักกระสอบไหม
<laughs> เกษตรกร
เหมือนไม่หนักแต่หนักนะเนี่ย
เกษตรกรตัวจริง ไปเดินไปนู่นเลย แบกฟางมาคุมหลุม หลุมซ้าย หลุมซ้าย ไว้ตรงกลางก็ได้ โอเค เก่ง ใช้ได้ ไม่เสียชื่อที่เป็นเกษตรกรตัวจริง
หัวบังคับ
เยี่ยมมาก ได้มากองใหญ่
ว่าเอาออกเนาะ เดี๋ยวใบมันร่วง
ไว้งั้นแหละเดี๋ยวค่อยแบ่ง
นี่จะลงมะนาว
มะนาวอะไร
อ๋อ ส้ม มะนาวอยู่สองแถวโน้น
มั่วมั่ว
โอเค พอแล้ว
อ่ะ